เสียงของโลกมีพลังบำบัดวิญญาณ เสียงเป็นมากกว่าคลื่นที่เดินทางผ่านอากาศ เสียงคือพลังงาน เสียงคือข้อมูล และเสียงคือภาษาที่จักรวาลใช้สื่อสารกับเรามาโดยตลอด ตั้งแต่เสียงระฆังโบราณที่ใช้ในการทำสมาธิจนถึงเสียงคำรามของพายุ เสียงล้วนมีอิทธิพลต่อจิตใจและร่างกายของเรา เสียงสามารถกระตุ้นความทรงจำ เสียงสามารถเยียวยาบาดแผลทางใจ และเสียงสามารถปลุกพลังที่หลับใหลอยู่ในตัวเรา การทำความเข้าใจถึงพลังของเสียงจึงเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกศักยภาพสูงสุดของมนุษย์ เสียงไม่ได้ถูกจำกัดอยู่แค่สิ่งที่เราได้ยินจากภายนอกเท่านั้น แต่เสียงยังรวมถึงเสียงภายใน เสียงความคิด เสียงความรู้สึก และเสียงสัญชาตญาณของเราด้วย การฝึกฝนการฟังเสียงภายในอย่างตั้งใจจะช่วยให้เราเข้าใจตัวเองและโลกภายนอกได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น นอกจากนี้ การใช้เสียงเพื่อบำบัดจิตวิญญาณก็เป็นศาสตร์ที่ได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นการใช้เสียงดนตรี เสียงสวด หรือแม้แต่เสียงธรรมชาติ เพื่อช่วยปรับสมดุลพลังงานในร่างกายและจิตใจ การค้นพบพลังของเสียงจึงเป็นการเดินทางที่ไม่มีที่สิ้นสุด ซึ่งจะนำพาเราไปสู่ความเข้าใจในตัวเองและจักรวาลอย่างแท้จริง ในทางดาราศาสตร์ เสียงอาจไม่ได้เดินทางผ่านสุญญากาศในอวกาศโดยตรงเหมือนบนโลก แต่ปรากฏการณ์ต่างๆ ในจักรวาลก่อให้เกิดคลื่นความถี่และพลังงานที่สามารถแปลงเป็นเสียงได้ นักวิทยาศาสตร์ใช้เครื่องมือพิเศษเพื่อตรวจจับคลื่นเหล่านี้ และสร้างเป็นเสียงที่สามารถได้ยินได้ ทำให้เราได้สัมผัสกับเสียงของดาวเคราะห์ ดาวฤกษ์ และกาแล็กซีต่างๆ เสียงเหล่านี้อาจฟังดูน่าขนลุก ลึกลับ หรือแม้กระทั่งน่ากลัว แต่ก็เป็นส่วนหนึ่งของความยิ่งใหญ่และซับซ้อนของจักรวาล การศึกษาเสียงจากอวกาศช่วยให้เราเข้าใจถึงกระบวนการต่างๆ ที่เกิดขึ้นในจักรวาล เช่น การเกิดและดับของดาวฤกษ์ การชนกันของกาแล็กซี และการแผ่รังสีจากหลุมดำ นอกจากนี้ เสียงจากอวกาศอาจมีข้อมูลที่สำคัญเกี่ยวกับองค์ประกอบและโครงสร้างของจักรวาล ซึ่งอาจนำไปสู่การค้นพบใหม่ๆ ที่จะเปลี่ยนแปลงความเข้าใจของเราเกี่ยวกับจักรวาลไปตลอดกาล การฟังเสียงจากอวกาศจึงเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ที่น่าตื่นเต้นและท้าทาย ซึ่งจะช่วยให้เรามองโลกและจักรวาลในมุมมองที่แตกต่างออกไป ในโลกของเรื่องลี้ลับ เสียงมักถูกเชื่อมโยงกับปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติและการสื่อสารกับวิญญาณ เชื่อกันว่าเสียงบางประเภทสามารถเปิดประตูมิติไปยังโลกอื่น หรือทำให้เราสามารถรับรู้ถึงพลังงานและสิ่งมีชีวิตที่มองไม่เห็นได้ การทำสมาธิด้วยเสียง การสวดมนต์ หรือการใช้เครื่องดนตรีบางชนิด อาจช่วยกระตุ้นความสามารถในการรับรู้ทางจิตวิญญาณของเรา ทำให้เราสามารถสัมผัสกับประสบการณ์เหนือธรรมชาติได้ง่ายขึ้น เสียงยังถูกใช้ในการขับไล่วิญญาณร้ายและการป้องกันพลังงานลบ เชื่อกันว่าเสียงบางประเภทมีพลังในการทำลายล้างพลังงานที่ไม่ดี และสร้างเกราะป้องกันให้กับผู้ที่อ่อนแอ การใช้เสียงในการบำบัดทางจิตวิญญาณ จึงเป็นศาสตร์ที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ และยังคงได้รับความนิยมจนถึงปัจจุบัน อย่างไรก็ตาม การสำรวจเรื่องลี้ลับเกี่ยวกับเสียงควรทำด้วยความระมัดระวังและมีสติ เพราะอาจมีอันตรายแฝงอยู่หากไม่มีความรู้และเข้าใจที่ถูกต้อง การศึกษาและฝึกฝนภายการดูแลของผู้ที่มีประสบการณ์จึงเป็นสิ่งสำคัญ ในโลกของเรื่องแปลก เราอาจพบกับปรากฏการณ์ทางเสียงที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยวิทยาศาสตร์ เช่นเสียงลึกลับที่ดังมาจากใต้ดิน เสียงแปลกประหลาดที่ได้ยินเฉพาะในบางสถานที่ หรือเสียงที่เปลี่ยนแปลงคุณสมบัติของวัตถุ การศึกษาเรื่องแปลกเกี่ยวกับเสียงอาจนำไปสู่การพบความรู้ใหม่ๆ เกี่ยวกับธรรมชาติของเสียงและพลังงาน หรืออาจเป็นการยืนยันถึงการมีอยู่ของปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติที่วิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถอธิบายได้ อย่างไรก็ตาม เรื่องแปลกเกี่ยวกับเสียงส่วนใหญ่มักเป็นเพียงเรื่องเล่าหรือข่าวลือที่ไม่มีหลักฐานยืนยัน การตรวจสอบข้อเท็จจริงและการวิเคราะห์อย่างละเอียดจึงเป็นสิ่งสำคัญก่อนที่จะสรุปใดๆ การเปิดใจรับฟังความเป็นไปได้ใหม่ๆ เป็นสิ่งที่ดี แต่ก็ไม่ควรละเลยหลักการทางวิทยาศาสตร์และเหตุผล การผสมสานความรู้ทางวิทยาศาสตร์และจินตนาการอย่างสร้างสรรค์อาจนำไปสู่การค้นพบที่ยิ่งใหญ่ได้ แต่การปล่อยให้จินตนาการนำทางโดยปราศจากหลักฐานอาจนำไปสู่ความเข้าใจผิดและความเชื่อที่ผิดๆ ได้เช่นกัน เสียงมีผลต่อร่างกายของเราในหลายระดับ ตั้งแต่ระดับเซลล์ไปจนถึงระบบประสาทส่วนกลาง เสียงสามารถกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนต่างๆ ที่มีผลต่ออารมณ์ ความเครียดและการนอนหลับ เสียงบางประเภทสามารถลดความดันโลหิตและอัตราการเต้นของหัวใจ ในขณะที่เสียงบางประเภทสามารถเพิ่มความตื่นตัวและความกระปรี้กระเปร่า การใช้เสียงเพื่อบำบัดร่างกายจึงเป็นศาสตร์ที่ได้รับการยอมรับมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นการใช้เสียงดนตรี เสียงธรรมชาติ หรือเสียงที่สร้างขึ้นเฉพาะเพื่อวัตถุประสงค์ทางการแพทย์ การฟังเสียงที่ผ่อนคลายสามารถลดความเครียดและความวิตกกังวล ช่วยให้นอนหลับได้ดีขึ้นและเพิ่มสมาธิ การใช้เสียงเพื่อกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตและการฟื้นฟูเนื้อเยื่อก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่น่าสนใจ อย่างไรก็ตาม การใช้เสียงเพื่อบำบัดร่างกายควรทำภายใต้การดูแลของผู้เชี่ยวชาญ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด และหลีกเลี่ยงผลข้างเคียงที่ไม่พึงประสงค์ เสียงมีผลต่อจิตใจของเราอย่างมาก เสียงสามารถกระตุ้นความทรงจำ สร้างอารมณ์และเปลี่ยนแปลงความคิดของเรา เสียงบางประเภทสามารถทำให้เรารู้สึกสงบและผ่อนคลาย ในขณะที่เสียงบางประเภทสามารถทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นและกระปรี้กระเปร่า การใช้เสียงเพื่อบำบัดจิตใจจึงเป็นศาสตร์ที่ได้รับการยอมรับมานานหลายศตวรรษ ไม่ว่าจะเป็นการใช้เสียงดนตรี เสียงสวด หรือเสียงธรรมชาติ การฟังเสียงที่เหมาะสมสามารถช่วยลดความเครียด ความวิตกกังวล และภาวะซึมเศร้า ช่วยเพิ่มความมั่นใจในตนเอง และส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ การใช้เสียงเพื่อฝึกสติและทำสมาธิก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่ได้รับความนิยม การฝึกฝนการฟังเสียงอย่างตั้งใจสามารถช่วยให้เราเข้าใจความคิดและความรู้สึกของตนเองได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น และพัฒนาความสามารถในการควบคุมอารมณ์อย่างไรก็ตาม การใช้เสียงเพื่อบำบัดจิตใจควรทำภายใต้การดูแลของผู้เชี่ยวชาญ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดและหลีกเลี่ยงผลข้างเคียงที่ไม่พึงประสงค์ เสียงมีผลต่อจิตวิญญาณของเรา เสียงสามารถเชื่อมโยงเรากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สร้างความรู้สึกเป็นหนึ่งกับจักรวาล และปลุกพลังภายในของเรา เสียงบางประเภทสามารถทำให้เรารู้สึกสงบผ่อนคลาย ในขณะที่เสียงบางประเภทสามารถทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นและกระปรี้กระเปร่า การใช้เสียงเพื่อบำบัดจิตวิญญาณจึงเป็นศาสตร์ที่ได้รับการยอมรับมานานหลายศตวรรษ ไม่ว่าจะเป็นการใช้เสียงดนตรีเสียงสวดหรือเสียงธรรมชาติ การฟังเสียงที่เหมาะสมสามารถช่วยลดความเครียดความวิตกกังวล และภาวะซึมเศร้าช่วยเพิ่มความมั่นใจในตนเอง และส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ การใช้เสียงเพื่อฝึกสติและการทำสมาธิก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่ได้รับความนิยม การฝึกฝนการฟังเสียงอย่างตั้งใจสามารถช่วยให้เราเข้าใจความคิด และความรู้สึกของตนเองได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น และพัฒนาความสามารถในการควบคุมอารมณ์อย่างไรก็ตาม การใช้เสียงเพื่อบำบัดจิตวิญญาณควรทำภายใต้การดูแลของผู้เชี่ยวชาญ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด และหลีกเลี่ยงผลข้างเคียงที่ไม่พึงประสงค์ การใช้เสียงในการบำบัดเป็นศาสตร์ที่เก่าแก่ และได้รับการยอมรับมานานหลายศตวรรษ ในวัฒนธรรมต่างทั่วโลก เสียงถูกใช้เพื่อรักษาโรค บรรเทาความเจ็บปวดและส่งเสริมสุขภาพจิตใจ การใช้เสียงดนตรีเสียงสวด หรือเสียงธรรมชาติ สามารถช่วยปรับสมดุลพลังงานในร่างกายและจิตใจ กระตุ้นการไหลเวียนโลหิตลดความเครียด และส่งเสริมการผ่อนคลาย การบำบัดด้วยเสียงสามารถทำได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการฟังเพลง การร้องเพลง การเล่นดนตรี การทำสมาธิด้วยเสียง หรือการใช้เครื่องมือพิเศษ เช่นชามทิเบต หรือส้อมเสียง การเลือกรูปแบบการบำบัดที่เหมาะสมขึ้นอยู่กับความต้องการและความชอบของแต่ละบุคคล การบำบัดด้วยเสียงสามารถใช้ร่วมกับการรักษาทางการแพทย์แผนปัจจุบัน เพื่อเสริมสร้างผลลัพธ์และเพิ่มคุณภาพชีวิตอย่างไรก็ตาม การบำบัดด้วยเสียงไม่ควรใช้ทดแทนการรักษาทางการแพทย์แผนปัจจุบัน ควรปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพก่อนเริ่มการบำบัดด้วยเสียง เสียงธรรมชาติมีพลังในการบำบัดจิตวิญญาณอย่างมาก เสียงคลื่นทะเล เสียงลมพัด เสียงฝนตก เสียงนกร้อง ล้วนมีผลต่อจิตใจและร่างกายของเรา เสียงเหล่านี้สามารถลดความเครียด ความวิตกกังวล และภาวะซึมเศร้า ช่วยเพิ่มสมาธิและส่งเสริมการผ่อนคลาย การใช้เวลาในธรรมชาติและฟังเสียงรอบตัวอย่างตั้งใจ สามารถช่วยให้เราเชื่อมต่อกับธรรมชาติและค้นพบความสงบภายใน การฟังเสียงธรรมชาติผ่านสื่อต่างๆ เช่นเพลงหรือวิดีโอ ก็สามารถให้ประโยชน์ที่คล้ายคลึงกันได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่อาศัยอยู่ในเมือง และไม่สามารถเข้าถึงธรรมชาติได้ง่าย การสร้างสภาพแวดล้อมที่เงียบสงบและเต็มไปด้วยเสียงธรรมชาติในบ้านหรือที่ทำงาน สามารถช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานลดความเครียด และส่งเสริมสุขภาพจิตใจ การฟังเสียงธรรมชาติก่อนนอน สามารถช่วยให้นอนหลับได้ดีขึ้นและตื่นขึ้นมาด้วยความสดชื่น เสียงดนตรีมีพลังในการบำบัดจิตวิญญาณอย่างมาก ดนตรีสามารถกระตุ้นอารมณ์ความทรงจำและความคิดของเรา ดนตรีสามารถลดความเครียดความวิตกกังวลและภาวะซึมเศร้า ช่วยเพิ่มความมั่นใจในตนเอง และส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์การฟังดนตรี การเล่นดนตรีหรือการร้องเพลง สามารถให้ประโยชน์ต่อสุขภาพจิตใจและร่างกาย การเลือกฟังดนตรีที่เหมาะสมกับอารมณ์และความต้องการ สามารถช่วยปรับสมดุลพลังงานในร่างกายและจิตใจการเรียนรู้เล่นดนตรี สามารถช่วยพัฒนาทักษะทางสมองเพิ่มสมาธิและส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ การร้องเพลงสามารถช่วยลดความเครียด เพิ่มความมั่นใจในตนเอง และส่งเสริมการเข้าสังคม การใช้ดนตรีในการบำบัดเป็นศาสตร์ที่ได้รับการยอมรับมานานหลายศตวรรษ และยังคงได้รับความนิยมจนถึงปัจจุบัน การสวดมนต์มีพลังในการบำบัดจิตวิญญาณอย่างมาก การสวดมนต์เป็นการใช้เสียงเพื่อสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สร้างความรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล และปลุกพลังภายในของเรา การสวดมนต์สามารถลดความเครียดความวิตกกังวล และภาวะซึมเศร้า ช่วยเพิ่มความสงบและความสุขการสวดมนต์สามารถทำได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์ตามแบบแผนการสวดมนต์ด้วยภาษาของตนเอง หรือการสวดมนต์ด้วยเสียง การเลือกรูปแบบการสวดมนต์ที่เหมาะสมขึ้นอยู่กับความเชื่อและความศรัทธาของแต่ละบุคคล การสวดมนต์เป็นประจำสามารถช่วยให้เราเชื่อมต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และค้นพบความหมายของชีวิต การสวดมนต์สามารถช่วยให้เราเอาชนะความยากลำบากและพบกับความสงบภายใน เสียงแห่งจักรวาลยังคงเป็นปริศนาที่รอคอยการค้นพบ การศึกษาคลื่นความถี่และพลังงานจากอวกาศนำไปสู่ความเข้าใจใหม่ๆ เกี่ยวกับธรรมชาติของเสียงและพลังงาน หรืออาจเป็นการยืนยันถึงการมีอยู่ของปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติที่วิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถอธิบายได้ การเปิดใจรับฟังความเป็นไปได้ใหม่ๆ เป็นสิ่งที่ดี แต่ก็ไม่ควรละเลยหลักการทางวิทยาศาสตร์และเหตุผล การผสมผสานความรู้ทางวิทยาศาสตร์ และจินตนาอย่างสร้างสรรค์อาจนำไปสู่การค้นพบที่ยิ่งใหญ่ได้ แต่การปล่อยให้จินตนาการนำทางโดยปราศจากหลักฐาน อาจนำไปสู่ความเข้าใจผิดและความเชื่อที่ผิดๆได้เช่นกัน การสำรวจเสียงแห่งจักรวาลจึงเป็นการเดินทางที่ไม่มีที่สิ้นสุด ซึ่งจะนำพาเราไปสู่ความเข้าใจในตัวเองและจักรวาลอย่างแท้จริง โดยสรุปแล้วเสียงมีพลังในการบำบัดวิญญาณอย่างแท้จริง ตั้งแต่เสียงกระซิบของจักรวาลไปจนถึงความถี่ที่สั่นสะเทือนภายในตัวเรา เสียงล้วนมีอิทธิพลต่อจิตใจร่างกายและจิตวิญญาณของเรา การทำความเข้าใจถึงพลังของเสียงและการใช้เสียงอย่างเหมาะสม สามารถช่วยให้เราปลดล็อกศักยภาพสูงสุดของมนุษย์ ค้นพบความสงบภายใน และเชื่อมต่อกับจักรวาลอย่างแท้จริง การเดินทางเพื่อค้นพบพลังของเสียงจึงเป็นการเดินทางที่ไม่มีที่สิ้นสุด ซึ่งจะนำพาเราไปสู่ความเข้าใจในตัวเองและโลกภายนอกได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการสำรวจเสียงที่อยู่รอบตัว และค้นพบพลังบำบัดวิญญาณที่ซ่อนอยู่ภายในเสียงเหล่านั้น